อันพระคุณแม่นับคณา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า
ถือว่ามีความสำคัญต่อประชาชนชาวไทยทุกคนเป็นอย่างยิ่ง เนื่องในวันที่ สิบสอง สิงหาของทุกปี เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ
เสียงของเพรีตะโกนโทนทับรับประโคนความตื้นตันทันโทมเกิดมาเป็นไทย ได้มายืนหยัดโอนจุดหมายที่ตนฝันไป โอมแสดงให้ดีที่สุด น้อมนอนวันทา ครูผู้สอนผู้บ่ม ถวายบังคมพระพันปี ทรงเกื้อหนุนเมตตา
ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่ นั้น อนันต์เหลือ
ဒီလည်းတော့ကိုရမန်တဲ့ မူလာကေတဲ့ ပူရ နော်နော်တာတူ လာလာမ ကေကဲမင်း တီတော့
ใด จะมี เสมอ เหมือนได
တဘလူနော်
้
တဘလူကွာမီ ကော
แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมา จนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน
เราทำความดีมาตลอดนะครับ เราทำความดีมาตลอด ความดีของเรา นะครับ ความดีของเรา เราทำความดีและส่งความดีไปให้แม่ ถึงแม่เราแม่เราไม่อยู่ที่นี่แม่เราอยู่บนฟ้า แต่เราก็ถือว่าเราได้ทำความดีเพื่อแม่นะครับ
อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวิต เลือดในอกนั้น กลั่นจนล้นปรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดน นับล้าน แต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว